สวัสดีครับ มาพบกับ ไอ ที Easy Up อีกแล้วนะครับผมวันนี้มาเกี่ยวกับคลิปสอนเปลี่ยนภาษานะครับ แบบตอนนี้เนี่ยภาษาเนี่ยถ้าใครแบบลง Windows มาใหม่อย่างเงี้ยนะครับ บางทีเนี่ยภาษาเราตั้งเป็นประเทศไทยใช่ไหมภาษาเนี่ยมันจะถูกตั้งเป็น default ประเทศไทยเนี่ย แล้วคือบางทีเนี่ยเราเข้าเว็บเนี่ย อย่างเช่นเราเข้าเว็บอย่างเงี้ย เปิดมาพิมพ์ไทยมันก็แบบมันก็ไม่ใช่อะเนาะ มันก็คือต้องเป็นแบบภาษาอังกฤษใช่ไหมเพื่อที่เราจะได้พิมพ์ได้รวดเร็วอ่ะ วันนี้ผมก็เลยจะมาสอนตั้ง default ให้มันเป็นภาษาอังกฤษไปเลย และถ้าเกิดเราต้องการใช้ไทยก็กดตัวหนอน เปลี่ยนเป็นภาษาไทยเอา อย่างนี้ผมว่าน่าจะสะดวกและมีประโยชน์กับหลายๆคนมากกว่านะครับ เอาละ พูดกันมาละ มาดูวิธีทำกันเลยดีกว่าฮะ คลิกที่ข้างล่างขึ้นมาครับผม Language Preference ฮะ ปึ๊บ พอเปิดขึ้นมาอย่างนี้ ก็จะได้หน้าตาอย่างนี้นะครับ ขยายเต็มจอให้ดูหน่อย จะได้หน้าต่างนี้นะครับ เราจะโฟกัสที่ตรง language ตรงนี้นะครับ กรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้เลย จะเห็นว่าตอนนี้ภาษาไทยอ่ะมันอยู่เหนือภาษาอังกฤษ วิธีทำก็คือง่ายๆครับ สองคลิก คลิกที่ภาษาอังกฤษครับ set as default เนี่ยครับ ตอนนี้ภาษาอังกฤษก็คือภาษา default ของเราละ ส่วนภาษาไทยก็คือภาษาที่เราจะสลับเปลี่ยนไปอีกทีหนึ่ง โอเค คราวนี้นะฮะ ก็น่าจะได้เรียบร้อยแล้ว เว็บอันนี้เป็น option นะครับ กดขึ้นมาดูเล่นได้ครับ แต่ก็อย่าไปปรับอะไรมาก เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวเจ๊ง เนี่ยครับ นี่ก็คือวิธีการ set default ให้มันเป็นภาษาอังกฤษเลย คราวนี้คุณเปิดเครื่องมา restart เครื่องหรือว่าอะไรยังไง มันก็จะเป็นภาษาอังกฤษเป็นภาษาแรก เพราะว่าส่วนมากเราทำงานเราเข้าเว็บอะไรเนี่ย เราเริ่มด้วยภาษาอังกฤษเนาะ น้อยครั้งที่เราจะภาษาไทยครับ นี่ก็เป็นแบบทิปเล็กๆ ที่เอามาฝากในวันนี้นะครับ ถูกใจชอบใจแชร์ได้ฮะ ติดปัญหาตรงไหนสอบถามด้านคลิป สอบถาม Comment ไว้ด้านใต้เลยครับผม ผมจะรีบกลับมาตอบให้ทุกคนนะฮะ หรือว่าต้องการ Comment มีอะไรเสนอแนะนำติชมก็ Comment ไว้ด้านล่างครับผม ฝาก Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อนครับผม ขอบคุณครับ